นอนดึกนอนไม่เป็นเวลาเขาว่าอ้วนง่ายขอคำอธิบายหน่อยครับคุณหมอครับ
โอ้อันนี้จริงยิ่งกว่าจริงเลยค่ะเวลาเรานอนดึกเนาะ
อือฮึ ครับ
ฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันจะทำงานเพราะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องนอน
อืม
แต่ว่าเรายังไม่นอนใช่ไหม
อืม
มันก็จะพยายามแบบว่าให้เรา active อะ
ครับ
มันก็จะต้องใช้ฮอร์โมนตัวเนี้ยมาเพิ่มน้ำตาลในเลือดให้มันสูง
อ
พี่ชัยพอืนึกภาพออกเนาะ
ม
พอน้ำตาลในเลือดมันต่ำอะ
อา
เวลาเราทำงานดึกตอบอีเมลดึกดูหนังดึกดูซีรีส์ดึก
อือฮึ อืม อืม
มันจะอยู่ไม่ได้ถ้าน้ำตาลตกมากๆเราก็จะไม่มีแรง
ครับ
ก็จะง่วง
มันก็ต้องไปหาอะไรกินมาให้มันแบบว่ากระตุ้นร่างกายตลอดเวลา
กระตุ้นตัวเอง ทีนี้พอฮอร์โมนคอร์ติซอลทำงานเพื่อเพิ่มน้ำตาลในเลือดให้เรามีพลังงานทำงานประชุมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
มันก็จะเกิดการค้าน
อือฮึ
กับตัวฮอร์โมนที่เราต้องช่วยในการหลับ
อา
นะ ตัวเมลาโทนินก็ทำงานได้
Melatonin อืม
drop ลงไป
ครับผม
พออะดรีนาลีนขึ้น คอร์ติซอลขึ้น เราก็จะตื่นตัว
อืม ครับ
นะคะ ก็ทำให้การ burn ของน้ำตาลเนี่ยมันน้อยลง
อืม
ก็ทำให้เราอ้วนได้ง่าย แต่ที่หมอเคยเจอเคสยากกว่านั้นอีกคือไม่ใช่แค่นอนดึก
ยังไงครับ อือฮึ
แต่คนไข้นอนตอนสว่างเลย
แปลว่ากลับกันกับคนที่ทำงานปกติเลย
สัก 6 โมงเย็นตื่นใหม่ กลับกันเลย ก็คือ2
เออ
ทุ่มทานมื้อเช้า
อือฮึ สองทุ่มคือมื้อเช้า
ใช่ค่ะ มื้อกลางวันก็คือประมาณเที่ยงคืน
อะฮะ
มื้อเย็นก็ประมาณตีสี่
อืมแล้วยังไม่รวมจุกจิกอีกนะที่ระหว่างมื้อตอนกลางคืนอีกนะอืม
นะคะ ใช่ ใช่ แล้วระหว่างคืนก็จะมีความง่วง เพราะพอเรานอนผิด
ครับ
time zone มันเปียกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องง่วงใช่ไหมคะพี่ชัย
ใช่ครับใช่
มันก็ต้องหาอะไรกินไปเรื่อยๆน้ำหนักก็ขึ้นมาเป็น 10-20 กิโลเลยค่ะ
อื มเพิ่งทราบจากคุณหมอเหมือนกันว่าการนอนดึกไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้อ้วนแต่การที่นอนผิดเวลาหรือผิด
ค่ะ
time zone ก็ทำให้เราอ้วนได้ง่ายเหมือนกัน